Indetails คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ บอกเล่าประสบการณ์นิดนึงนะคะพอดีเป็นคน panic กับเสียงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำให้สุขภาพค่อนข้างเสียทั้งจิตใจร่างกายแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราอาศัยอยู่ในที่กลางเมืองใจกลางเมืองเลยแบบมีเสียงรถวิ่ง เสียงรถไฟฟ้า เสียงมอเตอร์ไซค์แบบนี้ค่ะเลยค้นหาวิธีที่จะ บรรเทาเสียงให้ลงได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ทำมาหลายวิธีแล้วก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ ก็เลย search หาข้อมูลในทาง Facebook อะค่ะก็เจอ Indetails ค่ะ ก็เลยให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล ตรงนี้ให้ปัญหาของเราได้หมดไปนะคะ ก็เจ้าหน้าที่ตั้งแต่ดูมาประเมินวิเคราะห์เสียงหน้างาน แล้วก็เจ้าหน้าที่ติดตั้งบริการเรียบร้อยดีมากค่ะ ก็ให้ความสะดวกสบายกับเรามากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็คิดว่าคุ้มกับค่าใช้จ่ายที่เสียลงไปค่ะ สุขภาพดีไม่มีคำว่าแพง